สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพิมพ์สมเด็จ100 ปีพิมพ์ของขวัญนะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ อดีตสมเด็จพระสังฆราชปัจจุบันฉายาท่านก็คือสมเด็จพระสังฆราชนะครับกรมพระญาณสังวรนะครับ เป็นพระของขวัญนะครับที่สร้างจากมวลสารนะทั่วประเทศ 6,000 มวลสารเลยนะครับผม น่าเก็บ น่าเช่าบูชานะครับ น่าห้อยบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ที่มีพระชนมายุครบ100 ปี นะครับ ยากนะครับคนที่จะอายุยืนถึง100 ปีนะครับ ในภัทรกัปนี้นะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ไม่ถึง100นะฮะที่ท่านได้ถึง100 ปี100 กว่าปีนะครับ มวลสารก็มวลสารส่วนพระองค์นะครับ ที่ได้รับพระราชทานจาก สมเด็จพระสังฆราชกรมพระญาณสังวรนะครับ ก็คือพระเกศา นะครับมีพระทน พระทนก็ฟันนะฮะเอามาบดนะฮะพระเกศามีพระทน และพระเครื่องสำคัญสำคัญเช่นพระศาสดาปี16พระผงจิตรลดาผงพระเจดีย์วัดพระบวรนิเวศวิหารนะครับ สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ย นะครับเราลูกศิษย์ก็เชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์กลางกรุงนะครับ ท่านมีประสบการณ์นะครับ มันเคยมีประสบการณ์ไฟไหม้แล้วก็ ท่านอธิษฐานจิตนะครับปรากฏว่าไฟก็ดับไปเป็นที่อัศจรรย์นะครับ ฉะนั้นมวลสารที่เป็น นะครับ ธาตุของท่านก็มาบรรจุในนี้เกศาของท่านนะครับกับ พระโลหิตนะครับโลหิตของท่านเนี่ยก็กลายเป็นพระธาตุนะครับ ผมก็แสดงไว้ในรูปตรงนี้แล้ว แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับเคยเกิดไฟไหม้ประสบการณ์ไฟไหม้ที่บางลำพูปรากฏว่าท่านอธิษฐานจิตก็ไฟก็ดับนะครับ นะ แล้วก็ อาจารย์ไพศาลแสงชัยนะครับ จากนิมิตพิศวงก็บอกว่าถ้าเป็นพระดีที่ต้องไปกราบนะครับ ท่านอยู่ในหมวดของพวกเทวดานะฮะเทวดาก็มาบอกกันนะว่าสมเด็จพระญาณในพระดีพระสังฆราชนะ ทางฝั่งคุณ ไตรพลนาคสมบูรณ์ก็เคยกล่าวไว้เหมือนกันนะครับคนขลังทางวิชา เนี่ยผมให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวซูมดีกว่าเดี๋ยวซูมใกล้ๆเลย สารเพียบเลยนะครับ ไม่ใช่ทำด้วย ปูนนะครับใส่ปูนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพียบเลยนะครับเนี่ยมวลสารศักดิ์สิทธิ์เพียบเลย นะ 6,000 ชนิดนะฮะ แค่มวลสารนี่ก็สุดยอดเลยนะครับผม จะได้ พระอรหันต์นะครับ กลางกรุงอย่างสมเด็จพระญาณสังวรอธิษฐานจิตด้วยนะครับยิ่งหน้าห้อยไปใหญ่นะครับผม ร้านมีองค์เดียวนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์นี้เรียกพิมพ์ของขวัญนะแต่ผมดูก็คือเป็นพระปางอุ้มบาท นะครับ พระปางอุ้มบาทก็ มีความหมายในเรื่องของพวก มหาลาภ โภคทรัพย์ นะครับเรื่องของ มีกินมีใช้ประมาณนั้นช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีน่าหาวัตถุมงคลที่ช่วย นะครับดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาก็จะดีนะครับผม นะ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ